ผมมีแฟลชไดรฟ์หนึ่งตัวความจุ สิบหก กิกะไบต์ แล้วผมมีไฟล์อยู่ในนั้นน่ะ ชื่อว่า โฟลเดอร์ sample ยู เอส บี flash drive แบบนี้นะครับ แล้วผมทำการลบนะครับ ด้วยวิธีการ shift แล้วก็ delete เรียบร้อยแล้ว เขาค้นพบที่ หกหมื่นแปดร้อยยี่สิบเจ็ด ไฟล์นะฮะ เยอะมาก ความจุที่ ยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับ ผมจำลองว่าตัว เอส เอส ดี ที่ผมใช้อยู่เนี่ย เป็นตัวหลักที่ติดตั้ง Windows นะฮะ แล้วผมก็มีไฟล์อยู่นั้นเป็นไฟล์ที่อยู่ใน Document ครับ ผมเนี่ยโยกไฟล์เหล่านี้นะครับ ไปไว้ในแฟลชไดรฟ์ แล้วบังเอิญว่าผมทำแฟลชไดรฟ์หายนะครับ แล้ววิธีการก็คือผม cut and paste เพราะฉะนั้นแล้วมันจะไม่มีไฟล์เหลือไว้ใน Document เลยนะครับ เวลาที่คุณเจอกับปัญหาข้อมูลหายไปจากแฟลชไดรฟ์หรือ Memory Card รวมไปถึงไฟล์ที่อยู่ใน Hard Disk External แบบนี้มันหายไป คุณจะทำยังไงครับ บางคนอาจจะมองว่า เออก็ช่างมันหายก็หายไป เดี๋ยวไปถ่ายใหม่ทำใหม่ก็ได้ แต่เชื่อไหมฮะ มีหลายคนที่ยอมจ่ายเงินหลักพันไปจนถึงหลักหมื่นนะครับ เพื่อให้ได้ไฟล์เหล่านั้นกลับคืนมานั่นก็เพราะ เพราะว่าบางครั้งนะครับ รูปถ่ายหรือไฟล์เหล่านั้นคุณไม่สามารถทำมันได้อีกแล้ว อย่างเช่น งานที่คุณจะต้องไปแบบเตรียมตัวจบอย่างเงี้ย ส่งโปรเจกต์เจ้านายนะฮะ แล้วมันหายไป อันนี้เรื่องใหญ่แน่นอน เพราะฉะนั้นจึงมีคนยอมจ่ายเงินมากมายนะครับ เพื่อให้ได้ไฟล์เหล่านั้นกลับคืนมา แต่มันก็มีวิธีอื่นๆอีกนะครับ ที่จะช่วยให้คุณสามารถนำไฟล์เหล่านั้นกลับมาได้ครับ ผมมีทางแนะนำอยู่ สอง วิธีนะครับ วิธีแรกคือคุณรีบวิ่งไปหาศูนย์กู้ข้อมูลเลยครับ เพราะว่าศูนย์เหล่านี้นะครับจะมีผู้เชี่ยวชาญแล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยเตรียมพร้อมเอาไว้นะครับสำหรับการกู้ข้อมูลให้กับคุณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ถ้าเกิดฮาร์ดแวร์มันเกิดเสียหาย อย่างเช่น ไปตกน้ำรถทับเลยต่างๆนะครับ อย่างฮาร์ดดิสก์อย่างเงี้ยนะครับมันมีโอกาสที่จะพัง แต่ศูนย์กู้ข้อมูลเนี่ยเขาจะมีอุปกรณ์ที่เป็นชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยเอามาเป็นอะไหล่เสริม แล้วก็ทำให้ตัวอุปกรณ์นั้นนะฮาร์ดดิสก์ลูกนั้นสามารถกลับมาใช้ได้ และก็กู้ข้อมูลไปได้นั่นเอง โอกาสกู้ข้อมูลก็มีสูงนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือค่าใช้จ่ายก็สูงเช่นเดียวกันครับ ส่วนแบบที่สองนะครับ ผมแนะนำเลยอันนี้มันเหมาะกับคุณอย่างมากนะครับ โดยเฉพาะผู้ใช้ทั่วไปผู้ใช้ตามบ้าน หรือว่าจะเป็นองค์กรก็ตามนะครับ นั่นคือการหาซอฟต์แวร์ที่ใช้ Recovery Data เอาไว้สักตัวหนึ่งนะครับ ไว้ติดเครื่องก็ได้ เพื่อใช้ในการกู้ข้อมูลนั่นเอง ข้อดีก็คือคุณสามารถทำเองได้ครับ และคุณยังสามารถแบ่งปันการช่วยเหลือเนี่ยไปยังเครื่องอื่นๆ หรือว่าคนอื่นๆ รอบข้างตัวคุณได้อีกด้วย ส่วนเรื่องของค่าใช้จ่ายก็ไม่ได้สูงมากนะครับ อันนี้แล้วแต่ซอฟต์แวร์แล้วแต่เลเวลนั่นเอง อย่างเช่นซอฟต์แวร์ Easy Data Recovery นะครับ อันนี้ผมเคยลองใช้มาแล้วนะครับ ถือว่าให้คุณภาพในการ Recovery หรือว่าดึงไฟล์ข้อมูลที่สูญหายไปกลับมาได้ดีเลยนะฮะ แล้วก็ใช้งานง่ายอีกด้วยครับ ซอฟต์แวร์นี้นะครับจะมี สอง แบบคือแบบแรกนี่ฟรีคุณไปดาวน์โหลดมาใช้ได้เลย ส่วนแบบที่สองนะครับผมแนะนำเลยคุณเสียค่าใช้จ่ายนิดหน่อย แต่คุณได้ฟังก์ชันแล้วก็ฟีเจอร์ในการกู้ข้อมูลได้มากกว่านั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าซอฟต์แวร์นี้มีความพิเศษอะไรกันบ้างครับโดยซอฟต์แวร์นี้นะครับคุณเข้าไปที่ลิงก์นี้ก็ได้นะครับ ตามลิงก์นี้เลยเดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ใน description ให้นะครับ แล้วก็เข้ามาสู่หน้าตาของตัวเว็บไซต์ก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ นี่ก็จะมีฟีเจอร์อะไรหลาย ๆ อย่างบอกคุณเอาไว้ โดยวิธีการใช้นะครับ ก็สามารถกดฟรีดาวน์โหลดแบบนี้นะ แล้วก็ เปิด ตัวไฟล์ แล้วก็ทำการติดตั้งได้ทันทีครับ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้ว ในนี้จะเป็นตัวฟรีนะครับ คุณก็สามารถใช้งานได้ แต่ถ้าคุณถูกใจก็ไปทำการอัปเกรดเป็นตัวโปรได้ ซึ่งจะมีค่าใช้จ่ายอยู่ไม่มากนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะฮะ ก็ฟรีก็จะมีฟีเจอร์ไว้ตามนี้นะครับ ส่วนข้างล่างเนี่ยก็คือจะเป็นส่วนของตัวโปรที่เพิ่มเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ็น เอส Data Recovery Remote Consult อะไรต่างๆพวกนี้นะฮะ อันนี้ก็ลองดูกันนะครับว่าแบบไหนที่ถูกใจคุณบ้าง และเพื่อให้มองเห็นภาพการใช้โปรแกรมแล้วก็การกู้ข้อมูลได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ครั้งนี้ผมก็ได้จำลองสถานการณ์ต่างๆมา โดยที่แต่ละแบบเนี่ยก็จะเกิดเหตุการณ์ต่างๆ เกี่ยวกับอุปกรณ์ที่จัดเก็บข้อมูลเหล่านี้ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าโปรแกรม Easy Data Recovery นี้จะสามารถกู้ข้อมูลได้ดีแค่ไหนครับ ตัวอย่างแรกนี้นะครับ ผมลองกับแฟลชไดรฟ์นะ ผมมีแฟลชไดรฟ์หนึ่งตัวความจุ สิบหก กิกะไบต์ แล้วผมมีไฟล์อยู่ในนั้นน่ะ ชื่อว่า โฟลเดอร์ sample ยู เอส บี flash drive แบบนี้นะครับ แล้วผมทำการลบนะครับ ด้วยวิธีการ shift แล้วก็ delete แบบลบเกลี้ยงเลยนะ คือในเนี้ยผมให้ดูก่อนว่ามีไฟล์อะไรบ้างนะครับ ก็มีทั้งวิดีโอภาพแล้วก็สคริปต์ที่เป็นเอกสารนะครับ ไฟล์ทั้งหมดประมาณ หกสิบ กว่าไฟล์ ความจุเนี่ยรวมๆกันแล้วประมาณ สองร้อย กว่าเมก ร้อยกว่าเมก ร้อยกว่าเมก อ่ะ ให้ดูให้ดู หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เมกะไบต์นะครับ ประมาณนี้ โดยที่ผมลบทั้งโฟลเดอร์เลยนะ กด Shift Delete ไปเลย อ่ะ ลบไปแล้วนะครับ ตอนนี้จะไม่มีอยู่ในโฟลเดอร์แล้วนะครับ แล้วผมทำการดึงแฟลชไดรฟ์ออกด้วย นี่ผมดึงแฟลชไดรฟ์ออกมาแล้วแบบนี้นะฮะ แล้วเดี๋ยวเราเสียบกลับไปใหม่นะครับ แล้วลองดูว่าโปรแกรมจะสามารถกู้คืนกลับมาได้ไหมนะ อ่ะ ต่อเข้าไปพอร์ต ยู เอส บี คนละตัวด้วย โอเค เราเสียบกลับไปแล้วนะ ทีนี้เราเข้าไปที่โปรแกรมครับ จากนั้นตัวระบบนะครับ เขาจะ detect นะว่าเป็นตัวนี้ มันจะขึ้นเป็น external drive มาความจุก็คือรวมๆก็คือประมาณ สิบหก กิกะไบต์นะฮะ เราเข้าไปดูในนี้ อ่า ระบบก็จะทำการตรวจนะครับ เห็นไหมฮะ ซอฟต์แวร์เนี่ยจะทำการสแกนให้ทันทีนะฮะ แล้วก็ตรวจเช็คให้เลยว่ามีไฟล์อะไรอยู่ในนั้นบ้างนะครับ ทีนี้เราไปสะดุดตาตรงนี้ครับ Sample ยู เอส บี Flash Drive ซึ่งเมื่อสักครู่เนี่ยเราเพิ่งลบไปนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าในกรณีที่คุณต้องการจะเรียกคืนกลับมาเนี่ย คุณสามารถเข้าไปเช็คดูได้นะครับ ว่าไฟล์เนี่ยมีอะไรบ้าง ตอนนี้ถ้าดูจากข้างล่างนะฮะ ก็จะเห็นว่าเขายังสแกนไม่หมดเลยนะครับ สแกนไปแค่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้คุณสามารถจะ recovery กลับมาได้ แต่ ในเมื่อกระบวนการสแกนยังไม่หมดเนี่ยผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งไปทำอะไร ถ้าคุณต้องการจะให้มัน Recovery กลับมาหมดนะครับ ก็เพียงแค่ติ๊กลงไปนะครับ ตรง Sample ยู เอส บี Flash Drive นะครับ และตรงเนี้ยเมื่อไฟล์ถูกสแกนครบเมื่อไหร่ ให้คุณเลือกตัว Recover ที่อยู่ด้านล่างขวานี้นะครับ กดไป หนึ่ง ครั้ง แล้วตัวระบบจะทำการเซฟนะครับ แต่จะให้เราหาพื้นที่เซฟนะ เราหาพื้นที่ปลอดภัย แล้วก็ไปเซฟเอาไว้ อันนี้ก็ถือว่าจบแล้วครับ ทีนี้เรากลับมาดูนะครับ หลังจากที่ระบบทำการสแกนครบเสร็จสิ้นแล้วนะฮะ ตรงนี้เขาจะบอกว่า congratulations scan complete นะฮะ คือเรียบร้อยแล้ว เขาค้นพบที่ หกหมื่นแปดร้อยยี่สิบเจ็ด ไฟล์นะฮะ เยอะมาก ความจุที่ ยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับ ทีนี้เรามาลองดูนะครับ เราต้องการ recovery เฉพาะในส่วนของตัว sample ยู เอส บี flash drive นะฮะ ตรงนี้ เดี๋ยวลองมา recovery ดูนะครับ อ่ะ ลอง recover เฉพาะนะ อันนี้ผมตั้งเฉพาะโฟลเดอร์ที่ต้องการเท่านั้น อ่ะ ปึ๊บ เก็บไว้ที่ Drive C อ่ะ ผมอยากไปเก็บไว้ที่ Drive C ตอนนี้ระบบนะครับ แจ้งว่ามี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไฟล์นะครับ แล้วก็ความจุของตัวภาพนะครับ ที่ค้นเจอเนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสองจุดหกสาม ซึ่งมันเยอะกว่าที่เราลบไปตอนแรกนะครับ เพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นไฟล์อื่นไฟล์ temp หรือไฟล์ข้อมูลอะไรต่างๆ ที่มันเคยมีอยู่แล้วอยู่ในโฟลเดอร์เนี้ย แล้วมันจะเขาสามารถเรียกกลับมาได้ด้วย เดี๋ยวเราดูกันอีกทีครับ ตอนนี้ก็สแกนมาถึงปลายทางแล้วนะสำหรับเคสนี้ไฟล์นะครับ ที่เราหายไปที่ลบไปก็คือ หกสิบ กว่าไฟล์นะครับ แล้วก็ขนาดของไฟล์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เมกะไบต์นะครับ แต่ตอนนี้สแกนมาเยอะมากอ่ะพอ Recovery เสร็จเนี่ยเขาจะมาเก็บไว้ใน Drive C ตามที่เรากำหนดเลย แล้วก็เขียนว่าเป็นโฟลเดอร์ Recover นะฮะ ทีนี้เราเข้ามาดูนะครับ Sample ยู เอส บี Flash Drive นะครับปึ๊บอ่าทั้งหมดได้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไฟล์นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไฟล์แบบนี้นะ แล้วอ่าผมลองคลิกความจุดู property ครับ ได้ที่ สองร้อยยี่สิบสอง เมกะไบต์อ่าก็ถือว่ามันก็เยอะกว่าไฟล์ที่เราเตรียมเอาไว้นั่นเองนะครับ ที่เราลบไปเนี่ยมันไม่ถึงนะ แต่ก็โอเค ส่วนใหญ่เนี่ยเท่าที่เราเช็คนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ภาพหรือไฟล์เอกสารเนี่ยก็มาตรงกับที่เราต้องการนะครับ มีเพียงบางไฟล์ที่ดูแบบผิดปกติไปเล็กน้อยนะฮะ อย่างเช่นอันนี้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็คือสามารถเปิดดูได้นะตามปกติเลย ดีไซน์เก้า ดีไซน์เก้า ขีดศูนย์อะไรอย่างนี้ ก็ต้องมาดูอีกทีว่ามันเป็นชุดเดียวกันหรือเปล่านะเป็นรูปแบบเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็อาจเป็นไปได้ว่าไฟล์ถูกลบไปแล้ว แล้วก็กู้คืนกลับมาด้วยนะครับ จากเดิมที่ผมเคยทำนะ อะไรประมาณนั้น แต่ส่วนใหญ่ก็ถือว่ากลับมาครบแหละนะฮะแบบนี้เลย ก็ถือว่าผ่านนะฮะสำหรับตัวแฟลชไดรฟ์เดี๋ยวเราไปลองเคสต่อไปกันดีกว่าครับ แบบจำลองที่สองนะครับ ผมมี Memory Card อยู่นะฮะ อันเนี้ยผมมีอยู่ประมาณสัก สองร้อย ภาพ ความจุประมาณสัก เจ็ดร้อย กว่าเมกะไบต์นะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันดีกว่านะว่าถ้าเราลบไปแล้ว แล้วเราจะกู้คืนได้ไหมกับ Memory Card แบบนี้ครับ ทีนี้กระบวนการเดิมนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะ อย่างโฟลเดอร์นี้จะเป็นโฟลเดอร์ที่ใช้สำหรับเก็บข้อมูลนั่นเองนะครับ เป็นแบบนี้เลย ก็จะมีไฟล์ต่างๆ เพียบอย่างที่ผมบอกไปนะครับจำนวน สองร้อย ที่ความจุ เจ็ดร้อย เมกะไบต์นั่นเองครับ อ่ะ ทีนี้เหมือนเดิมครับ ผมลบเลย ด้วยการกด Shift แล้วก็ Delete เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ผมลองกับเครื่องอื่นแล้วนะ ผมก็ลบด้วยเครื่องอื่นเช่นเดียวกัน หรือว่า format ผ่านกล้องด้วย บางคนอาจจะเจอปัญหาคือแบบเผลอไป format เนี่ยแล้วงานมันหาย อ่ะทีนี้เห็นไหมฮะ มันหายไปแล้วผม refresh อีกทีก็ได้นะครับ อ่า refresh ให้ดูอีกทีหนึ่งเห็นไหมโฟลเดอร์ dSIM หายไปแล้ว อ่ะปิดครับ นี่ผมดึงออกเลย ครับ อ่ะได้มาแบบนี้นะฮะ ถอดออกมาแล้วตัว Memory ด้วย ทีนี้เราเสียบกลับเข้าไปใหม่ สมมุติว่าจำลองว่าเราต้องการที่จะ Recovery เหมือนเดิมเลยนะครับ อ่ะ เข้าไปเปิดโปรแกรมครับ โอเค ทีนี้ระบบ Detect แล้วเห็นไหมฮะ ก็คือตัวนี้เป็นไดรฟ์ที่ต่อมาความจุ Memory ผมมา สามสิบสอง กิกะไบต์ ก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ ดับเบิลคลิกครับ ระบบก็ทำการตรวจสอบเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เห็นไหมฮะ ตัวโฟลเดอร์ที่หายไปเนี่ยนะครับเดี๋ยวคุณเห็นนะ อ่า ผมให้ดูอีกทีหนึ่ง ตรงนี้โฟลเดอร์ อ่า เห็นไหมฮะ ลองเทียบกันดู โฟลเดอร์ mp root นะครับ private เนี่ย อันนี้ก็จะมีโฟลเดอร์ที่มันถูกทำให้หายไปนะครับ ก็น่าจะเป็นตัวนี้นะ อ่ะ ผมลองคลิกเข้าไปดูก่อน ทีนี้มันก็จะมีรูปภาพมากมายเลย ในนี้ เมื่อสักครู่ก็อย่างที่บอกไปคือ สองร้อย รูปภาพนะครับ แล้วก็ความจุประมาณ เจ็ดร้อย เมกะไบต์ ทีนี้เราลองมาดูนะครับว่าตัวโปรแกรมเองจะสามารถสแกนหรือว่านำภาพต่างๆเนี่ยกลับมาได้เยอะแค่ไหนครับ หลังจากที่ทำการสแกนแล้วนะครับ ระบบก็ตรวจเช็คว่าเขาค้นพบนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ไฟล์นะครับ สี่จุดหนึ่งห้า กิกะไบต์นะฮะ ไฟล์ที่ได้นะครับผมคาดว่าเขาเป็นการสแกนทั้ง memory เลยนะ ตั้งแต่ที่เคยใช้ถ่ายภาพมาแล้วมันมีการทับซ้ำมาจนล่าสุดเนี่ยนะครับ อ่ะ เราไปที่ go to recovery กันนะครับ เนี่ยไฟล์นะครับผมต้องการที่ในไฟล์ที่อยู่ใน dSIM เท่านั้นนะครับ ตอนนี้นะฮะลอง recover ดูนะครับ เก็บไว้ที่ Drive C เช่นเดิมครับ ไฟล์ที่ได้นะครับ มีที่อยู่ใน Drive เนี่ยประมาณ ห้าร้อย กว่าไฟล์นะครับ ความจุ หนึ่งจุดเจ็ดสาม กิกะไบต์ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะ อันนี้ก็ ไฟล์ที่ได้ออกมาเนี่ยก็ไปต้องไปคัดเลือกอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วดูว่าไฟล์ภาพอันไหนเนี่ยมันเป็นของคุณบ้างแล้วอันเป็นอันล่าสุดนะครับ มันจะมีวันที่เรียงตามไว้ตามนั้นให้ ก็ลองไปเช็คดูนะครับ แต่ผมลองดูแล้วนะครับ อันนี้คือได้มาเกือบครบเลยทีเดียวครับ ทีนี้ลองกันดูอีกเคสนะครับ เคสนี้ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะเคยเจอเลยนะ นั่นก็คือผมจำลองว่าตัว เอส เอส ดี ที่ผมใช้อยู่เนี่ยเป็นตัวหลักที่ติดตั้ง Windows นะฮะ แล้วผมก็มีไฟล์อยู่นั้นเป็นไฟล์ที่อยู่ใน Document ครับ ความจุประมาณสัก หนึ่งจุดเจ็ดห้า กิกนะครับ มีประมาณ หนึ่งร้อย ไฟล์ จำลองสถานการณ์ว่าผมเนี่ยโยกไฟล์เหล่านี้นะครับไปไว้ในแฟลชไดรฟ์แล้วบังเอิญว่าผมทำแฟลชไดรฟ์หายนะครับ แล้ววิธีการก็คือผม cut and paste เพราะฉะนั้นแล้วมันจะไม่มีไฟล์เหลือไว้ใน Document เลยนะครับ คือมันจะหายไปเลย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าซอฟต์แวร์ตัวนี้จะกู้ข้อมูลให้เราได้แค่ไหนครับ โอเคครับ ไฟล์ที่ผมจำลองมานะครับ อยู่ใน Document Folder Document นะ ของ Drive นี้นะครับ เป็น Drive C ครับ แบบนี้เลยนะ แล้วเข้าไปก็คือเป็น Document นี้นะ ไฟล์ก็อยู่ประมาณนี้ ทีนี้ผมใช้วิธี Ctrl X นั่นก็คือ cut ครับ แล้วก็เอาไปไว้ใน Flash Drive นะครับ อ่ะ ผมเปิดปุ๊บ Flash Drive ก็จะอยู่ใน Drive นี้ครับ ยู เอส บี Drive นะฮะ แล้วก็ทิ้งไว้ในนี้ กลับมาที่ Document ครับ ตอนนี้หายไปแล้ว ผม refresh ด้วยนะครับ refresh อีกรอบหนึ่ง เพราะฉะนั้นโอกาสรอดเพียงอย่างเดียวก็คือลองใช้โปรแกรมครับ อ่า ทีนี้เราเปิดโปรแกรมขึ้นมาครับ โอเค ทีนี้ไปที่ไดรฟ์ที่เราต้องการจะกู้คืนนะครับ นั่นคือไดรฟ์ C ฮะ ระบบจะทำการสแกนทันทีนะครับ แล้วก็จะให้เราดูว่าไฟล์ต่างๆเนี่ยมันจะกลับคืนมาได้ไหมนะครับ อ่า ผมเจาะจงไปที่ตรงนี้ครับ user นะครับ แล้วก็ bypass ครับ ตอนนี้เป็นเป็นโฟลเดอร์ของผมเองนะ แล้วก็ document ครับ อันนี้เดี๋ยวลองให้ระบบสแกนดูนะครับว่า อ่า เป็นไงครับ ตอนนี้ระบบทำการสแกนนะฮะ อันนี้เพิ่งจะเริ่มสแกนไปได้นิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ผมเจาะจงโฟลเดอร์ไปเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นระบบก็จะทำการสแกนให้เรานะครับ ตามโฟลเดอร์ที่เรากำหนดเอาไว้นั่นเอง ตอนนี้เริ่มใจชื้นเลยใช่ไหมครับ หลายคนอาจจะแบบลบไปแล้ว เมื่อถ้าเจอกับผมเมื่อสักครู่ในกลุ่มขมับเลยนะฮะ แต่ก็ต้องรอดูนะครับว่าเขาสแกนมาได้ครบไหมแล้ว Recovery ได้เกินแบบที่เราคาดหวังไว้หรือเปล่า ทีนี้เรามาดูผลที่ได้นะครับ จากการสแกนของ Easy Data Recovery อันนี้ดูนะครับว่าได้แค่ไหน อ่ะ Go to Recover ครับ ไฟล์ที่เขาสแกนให้เราได้นะ ใน Document เนี่ยสูงถึง เจ็ดสิบแปดจุดสี่แปด กิกะไบต์นะฮะ แต่ไฟล์ที่เราต้องการเนี่ยนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ อ่ะ ผมจะลองเอาไฟล์คร่าวๆนี้นะ ดูลองดูว่าเขาจะ recover ได้เท่าไหร่ แล้วพอ recover มาแล้วนะครับ คุณจะเห็นว่าตัว Drive เองนะครับ ก็จะแจ้งมา นะครับว่าโฟลเดอร์ที่ผมลบไฟล์ไปหรือว่าย้ายไฟล์ไปแล้วถูกลบทุกอย่างนะครับ จะกลับคืนมาประมาณนี้นะครับ แล้วถ้าเรามาดู detail เนี่ย ก็มาถือว่าไม่ครบก็ใกล้เคียงนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนะมันเกินซะด้วยซ้ำไปนะครับ จากที่เคยทำเอาไว้ มาดูไฟล์กันนะครับ ทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบห้า ไฟล์นะครับ แล้วความจุรวมเนี่ยจะอยู่ที่ สองจุดหกสอง กิกะไบต์นะครับ จากเดิมเนี่ย หนึ่งจุดเจ็ดห้า กิกะไบต์เท่านั้น เพราะฉะนั้นหน้าที่ที่เหลือก็คือคุณต้องมากรองแล้วนะครับว่าตัวไหนที่คุณจะใช้หรือไม่ใช้นะครับ ทีนี้เรามาลองกับ external drive กันบ้างดีกว่านะครับ ว่าเวลาเราทำไฟล์หายหรือว่าไฟล์มันถูกลบไปเนี่ย มันจะสามารถกู้คืนมาได้หรือเปล่า นี้มาดูในส่วนของตัว Drive กันดีกว่านะครับ จริงๆแล้ว Drive เนี่ยมีความจุสองเทราไบต์เลยนะ คือค่อนข้างที่จะใหญ่เลย แต่ผมโฟกัสไปที่อันนี้ครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ คือเป็น sample external hard disk นะครับ อันนี้ผมเอามาลองใช้ในการ recovery นะครับ เหมือนเดิมครับ ก็ทำการ shift delete นะครับ แต่ว่าผมอยากให้ดูไฟล์ก่อนนะ ไฟล์จะมีทั้งวิดีโอ ไฟล์ zip นะครับ เอกสาร พี ดี เอฟ นะครับ แล้วก็ไฟล์ตัวโปรแกรมนะ อันนี้ผมก็ลองมาทั้งหมดเลยนะ แล้วก็ลองทำการ shift delete นะฮะ อันนี้เห็นไหมฮะ เขาจะให้เราลบนะครับ ผมลบไปเลย เดี๋ยวเราลองดูกันครับว่า เวลาที่โปรแกรมทำการสแกนเนี่ย เขาจะเจอไหมนะ อ่า เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวไดรฟ์จะชื่อนี้ครับ วันทัศน์จำได้ไหมฮะ เราเข้าไปครับ เสร็จแล้วตัวโฟลเดอร์ต่างๆ มันจะปรากฏขึ้นมาตามนี้เลยนะครับ ให้เราไล่ไปดูนะครับ ตัว S นะ อ่า เขาเจอเหมือนกันนะ เราลบไปแล้วนะ คือตัวนี้ที่เราลบไป อ่า เห็นไหมฮะ ไฟล์มันก็ปรากฏขึ้นมาทุกอย่างมาหมดแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็เรียกคืนไฟล์เหล่านี้นั่นเองนะ ผมลอง recover ทั้งหมดนี้เลยนะครับ recover ทั้งหมดนี้เลย แล้วลองดูว่าเวลาที่จะเรียกคืนมาเนี่ย มันจะเป็นยังไง อ่ะ ผมเซฟเลยละกัน แล้วก็ไปไว้ที่ไดนี้นะครับ เซฟเลย คือถ้าไฟล์ยิ่งเยอะยิ่งใหญ่อะมันก็จะทำให้การ recover และการเซฟเนี่ยช้านะครับ แต่อันนั้นหมายว่าคุณก็ต้องรอสักนิดนึงนะฮะ อ่ะ ผมลองดูแล้วกันไฟล์ที่ได้มานะครับ อ่า ใช้ได้ด้วยนะครับ อ่ะ โอเค อ่ะ ลองดูไฟล์ zip บ้าง เอาไฟล์ zip ก็ใช้ได้นะครับ มันก็สามารถกลับคืนมาได้ทีนี้เรา recover แล้วก็นำไฟล์ต่างๆเหล่านี้กลับไปเก็บไว้ในที่ปลอดภัยนั่นเองครับทีนี้มันมีอีกอันหนึ่งนะฮะ เวลาที่คุณใช้ Recycle Bin เนี่ย หลายคนก็ทำการ empty recycle ใช่ไหมครับ เพราะว่าคุณอยากได้พื้นที่กลับคืนมา แต่บางทีเนี่ยคุณลบไฟล์ไปเนี่ย โดยที่การใช้ด้วยการกดไฟล์ปกติทั่วๆไปเนี่ยนะครับ สมมุติว่าไฟล์นี้ครับ คุณว่าคุณไม่ได้ใช้แล้ว Lenovo Yoga เจ็ด ไอ นะครับ Intel Core Ultra อันนี้โฟลเดอร์นี้นะ ก็อยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดสิบ กว่าเมกะไบต์นะครับ คุณกด delete ปุ๊บ มันก็จะวิ่งไปที่ Recycle Bin ถูกไหมฮะ ไฟล์ถูกทิ้งไปเลย เวลาคุณไม่ได้ใช้งานเนี่ย คุณก็รู้สึกว่า เอ้ย ลบไปแล้ว อยากได้พื้นที่คืน คุณไป empty recycle bin แบบนี้ ที่อยู่ในนี้หายหมดแล้วนะครับ แล้วเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าไฟล์นั้นคุณต้องการที่จะเอากลับคืนมานะครับ เพราะว่าเป็นไฟล์สำคัญลบไปผิดนะครับ ถ้าโดยปกติแล้วนี่ยากมากนะครับ ต้องใช้โปรแกรมแล้วก็ใช้วิธีในการกู้เลยอะหายาก ทีนี้คุณใช้โปรแกรม Easy Data Recovery นี่ดูครับ เวลาเปิดเข้าไปในโปรแกรมแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าเขาจะมีตัว location เฉพาะที่เรียกว่า Recycle Bin ตรงนี้คือทำไว้เฉพาะเลย อ่ะ ลองเข้าไปดูครับ ทีนี้พออยู่ใน Recycle Bin ตรงนี้นะครับ คุณต้องมาไล่หาแล้วนะครับว่า ตัวโฟลเดอร์ที่คุณถูกลบไปนะครับ หรือว่าที่คุณลบผิดไปเนี่ย มันอยู่หรือเปล่า เมื่อสักครู่เนี่ยผมบอกไปก็คือ Lenovo Yoga เจ็ด ไอ นะครับ Intel Core Ultra อันนี้คือที่ผมลบไปผิดนะครับ อ่ะผมลองมาดับเบิลคลิกดู นะครับ อ่ะลองมาเข้ามาดู เอ้ย ไฟล์ ต่างๆพวกนี้ นะครับ ก็ถือว่ามากันเกือบครบเลยนะฮะ เมื่อสักครู่เนี่ยที่ผมบอกไปประมาณ เจ็ดสิบ กว่าเมกะไบต์ใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้เขา detect เจอคือ เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดแปด เมกะไบต์แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเท่านี้ผมโอเคแล้ว ผม pause ไว้ก่อนนะ แล้วผมทำการ recover ครับ เขาบอกว่ายังไม่สมบูรณ์ดี คุณจะทำการเปิดไฟล์หรือว่าไปเซฟไฟล์ไหมผมบอกเซฟเลย เพราะผมรีบร้อนมากนะครับ ไฟล์ที่ได้นะครับ ตอนนี้ทำการเซฟมาในไดรฟ์ที่ผมสำรองไว้เรียบร้อยนะครับ ก็ชื่อเป็น Recycle Bin นี่นะฮะ ทีนี้เราเข้าไปดูนะครับ มันมี สอง โฟลเดอร์ อันนี้โฟลเดอร์แรกที่ที่ ทำการ Recovery มานะครับ แต่โฟลเดอร์ที่สองเนี่ยมันเป็นโฟลเดอร์ที่ เราคัดออกมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไฟล์ที่ได้เนี่ยเห็นไหมชื่อ Lenovo Yoga ถูกต้องนะครับ temp เจ็ดสิบสองจุดเจ็ด เมกะไบต์นะครับ หกสิบเอ็ด ไฟล์ ตามนี้เลยนะฮะ ก็ถือว่ารีกลับมาได้หมด ดับเบิลคลิกดูอ่าใช้งานได้นะครับ ปกติแบบนี้เลย อันนี้ก็เป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งนะที่มีอยู่ในโปรแกรม Easy Data Recovery ครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ โปรแกรม Easy Data Recovery นะครับเขายังมีฟีเจอร์พิเศษอื่นๆ เพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะครับ อย่างเช่นในส่วนของตัว เอส ดี Card Recover เอ็น เอส and Linux พวกนี้นะครับ คุณสามารถใช้โปรแกรมตัวนี้ในการ Recover ได้ และจุดเด่นที่เป็นสิ่งสำคัญนะ ผมว่าน่าจะเป็นซอฟต์แวร์ประจำบ้านได้เลยนะ นั่นก็คือในส่วนของ Crash พี ซี นี่เอง ในส่วนของฟีเจอร์นี้จะช่วยให้คุณกู้คืนระบบได้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Boot Failure ก็คือเวลาที่บูตขึ้นมาแล้วมัน restart บ่อยๆ หรือว่าบูตแล้วมันไม่เข้า Windows เนี่ย เกิด Blue Screen หรือ Black Screen of Death นะฮะ อันนี้หลายคนน่าจะเจอกันบ่อย และสุดท้ายคือ Repair Loop ก็คือระบบ Windows เองนะครับ ไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาตัวเองได้ เพราะฉะนั้นมันต้องพึ่งพาอุปกรณ์ที่เป็น Recovery นั่นเองนะครับ ตรงนี้ เขาจะให้คุณสร้างตัวบูตนะครับ หรือว่าตัว recover ระบบได้ด้วยตัวเองนะ ไปที่ go to recover จากนั้นนะครับ คุณเลือกแฟลชไดรฟ์ไว้สักตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นตัว remover นะฮะ อะไรก็ได้ต่างๆนะครับ ที่เป็นแฟลชไดรฟ์ ยู เอส บี นี่แหละ เลือกไว้สักตัว จากนั้น create ได้เลยนะครับ พอ create ปุ๊บ ระบบจะสร้างตัวแฟลชไดรฟ์ที่ใช้ recovery ตัวระบบให้กับคุณทันทีนะครับ เวลาเมื่อไหร่ที่ พี ซี หรือว่าโน้ตบุ๊กของคุณเปิดใช้งานไม่ได้นะครับ หรือว่าเปิดแล้ว restart run อยู่ตลอดไม่ยอมเข้าระบบสักที คุณสามารถใช้แฟลชไดรฟ์ตัวนี้ในการที่จะ recovery ระบบได้ครับ และนี่คือโปรแกรม Easy Data Recovery ครับ เป็นอีกหนึ่งโปรแกรมที่ผมเชื่อว่าจะช่วยคุณสามารถใช้งาน พี ซี หรือว่าโน้ตบุ๊กของคุณได้อย่างอุ่นใจมากยิ่งขึ้นนั่นเอง โดยเฉพาะคนที่ลบไฟล์ย้ายไฟล์ หรือว่าต้องโอนถ่ายไฟล์บ่อยๆนะครับ โปรแกรมนี้จะช่วยคุณได้ครับ เวลาที่เกิดข้อผิดพลาดขึ้นมา สิ่งที่น่าสังเกตก็คือบางครั้งเนี่ยการสแกนอาจจะใช้เวลาค่อนข้างเยอะถ้าเป็นฮาร์ดดิสก์หรือว่าเป็นไดรฟ์ที่ค่อนข้างจะอ่านช้านะครับ รวมไปถึงคุณอาจจะต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งในการที่จะรอนะครับให้ระบบทำการสแกนเสร็จแล้วก็ Recovery ไฟล์เพื่อให้ได้ไฟล์กลับมานั่นเอง แต่โดยเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่เท่าที่ผมดูนะ ตอบโจทย์ได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟลชไดรฟ์ Memory Card Hard Disk เอส เอส ดี หรือว่า External ก็ตามนะอันนี้คือไปลองใช้กันได้ มีแบบทดลองใช้ด้วยนะครับ แต่ถ้าใช้แล้วถูกใจเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับ ซื้อเพราะว่าตัวฟีเจอร์อะไรต่างๆ เขาเพิ่มมาให้เยอะจริงๆนะครับ ราคาตอนนี้เท่าที่ผมดูอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ยู เอส ดี นะครับ หรือตีเป็นเงินไทยก็ราวๆสัก สามพันห้าร้อย บาท ตีเซๆไปนะ แล้วคุณยังได้ฟีเจอร์อะไรต่างๆ ครบครันเลยทีเดียวนะครับ คุณสามารถดูแลตัวเองได้และดูแลเพื่อนๆที่อยู่รอบข้างคุณได้อีกด้วยนะครับ ก็ฝากไว้อีกหนึ่งซอฟต์แวร์กับการใช้งานที่ง่ายนั่นเองนะครับ แล้วถ้าคุณชื่นชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มินก็แล้วก็ Channel NotebookSPEC ด้วยครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ